อนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเมืองก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมก็คงไม่กรรมไม่เจอ ที่เธอไม่ได้พูดจาสักที ถึงพาแม่วาสนาของพี่ น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะถูกน้อง ที่จรเหมือนคนจนจากทางมา จากเก่าก็ช่วยบรรเทาคุณค่า อาดาพี่นี้ก็มาอยู่ด้วย โอ้ ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนเยา ได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเมืองก็กลัวโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เจอ ขอบคุณครับ
โอ้โหขออยู่ด้วยคนครับจากหมู่ที่เก้าครับ เอฟ ซี มาไงครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับโอ้โห นี่ เอาวันนี้เอาส่งตัวแทนมาแล้ววันนี้อ๋อนักร้องเยอะครับสำหรับหมู่ที่เก้า ครับหมู่ที่เก้าของท่านผู้ใหญ่ โอ้ลืมผู้ใหญ่ก็ลืมแล้วผู้ใหญ่ผู้หญิงนี่แหละคนสวยๆครับโอ้นี่เอฟซี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยอะครับเอารับด้วยรับด้วยโอ้โอ้โอ้ไอ้ทำหมวกหางเยอะเลยโอ้มันโมเต โอ้ยออกโชว์บีเรา น่าจะฮอตอยู่กลากันได้เนาะ ครับจากชัยชนะบุญยโชติครับ จากขออยู่ด้วย ว่าไงน้องหญิงครับ
ค่ะท่านที่สามแล้วนะคะ
ตามไปเลย
ต่อไปท่านที่สี่นะคะ นายสุพัฒน์หานเหี้ยม จากบ้านสำโรงหมู่ที่สี่ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
สุพัฒน์หานเฮียมครับจากหมู่ที่สี่ครับ
อันจะมา อันจะมาในเพลงใดนั้นให้ท่านแนะนำตัวแล้วก็แจ้งเองนะคะ
ครับอ๋อคนนี้ก็คุ้นเคยหน้าตาดีอยู่ครับกับสุพัฒน์หานเฮียม อันนี้หมวกนี่เป็นเอกลักษณ์รายงานตัวเลยครับเชิญ
สุพัฒน์ หานเฮียมจากหมู่สี่ครับ นำเพลงขอบคุณแฟนเพลงมาฟังยก
ขอบคุณแฟนเพลงจากคุณสุพัฒน์หานเนียมจากหมู่ที่สี่ครับส่งประกวดครับ ขอบคุณแฟนเพลงครับ
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากนาม ยอดรักเอาไว้ เป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่ แฟน ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือด้อยกว่าใคร ผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ นี่เป็นแรงใจ ที่ผมดัง ขอองค์เทวา สุดฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ ดลใจท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ขอบคุณครับ โอ้เซอร์ไพรส์ผมมากเลยว่า เอฟ ซี ว่าไงหมู่ที่สี่ว่าไง เอฟ ซี โอ้อันนี้ อ่าจากท่านผู้ใหญ่ครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ย อ๋อ ต่อไปครับขอบคุณเป็นเพลงจากพี่ สุทัศน์หานเยี่ยมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ เคยเห็นกันทุกปีทุกครั้งเตะฟุตบอลด้วยกันโอ้โหทำไมเสียงได้ขนาดนี้ ครับปรบมือครับจากหมู่ที่สี่ครับ
ค่ะ
นี่ระบบมวยสู้
นักร้องประเภทชายท่านที่สี่แล้วนะคะ
โอเค
ต่อไปท่านที่ห้านะคะ นายอาหรับบรรณตรงหมู่ที่
ยังไม่เรียกเลย
สิบสองอันนี้อันนี้มารอตั้งแต่เช้านะคะแต่จับ ลำดับได้ที่ห้านะคะ ค่ะ มาในเพลงอะไรนั้นก็แจ้งนะคะแจ้งชื่อแจ้งเพลงนะคะ
ครับรายงานตัวที่คนนี้น่าจะไม่มีการตื่นเต้นครับ
ลืมลืมตามเดินดิน